เรื่องของอาจารย์เสฐียรพงษ์ที่ผมรู้ในลำดับที่ท่านอาจารย์เสฐียรพงษ์สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยคเนี่ยลำดับที่ 122 ซึ่งที่ไล่มาส่วนใหญ่เป็นพระทั้งหมด ท่านเป็นสามเณรรูปหนึ่งที่อายุน้อยนั่นก็คืออายุ 21 ปีนะฮะตอนที่ท่านสอบท่านอยู่วัดทองนพคุณ เมื่อพูดถึงความสำเร็จในชีวิตของอาจารย์เสฐียรพงษ์บุคคลหนึ่งที่ต้องเอ่ยถึงนั่นก็คืออาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์หรือสศิวรักษ์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอาจารย์เสฐียรพงษ์ให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ อาจารย์สุรักษ์เป็นใครเป็นคนอย่างไรใครจะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่กรณีอาจารย์เสฐียรพงษ์เราควรต้องขอบคุณอาจารย์สุรักษ์พูดตามสำนวนสมัยนี้ก็ว่าอาจารย์เสฐียรพงษ์มีวันนี้ได้ก็เพราะอาจารย์สุรักษ์ อาจารย์สุรักษ์เคยบวชเป็นสามเณรที่วัดทองนพคุณแต่จะบวชพระด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรียกว่าขึ้นวัดทองนพคุณจะขึ้นตามตระกูล หรือด้วยความเลื่อมใสส่วนตัวก็ไม่ทราบ ในบรรดาพระสงฆ์เมืองไทยที่อาจารย์สุรักษ์นับถือซึ่งมีอยู่น้อยรูปอย่างยิ่งพระธรรมเจดีย์กี่มรชิโนปเรียนธรรม 9เจ้าวาดวัดทองนพคุณร่วมอยู่ด้วยหนึ่งรูป เมื่อขึ้นวัดทองนพคุณอาจารย์สุรักษ์ก็ย่อมจะต้องรู้จักอาจารย์เสฐียรพงษ์และการสนับสนุนให้ไปศึกษาต่อที่อังกฤษจึงสามารถทำได้สะดวกอาจารย์เสฐียรพงษ์เขียนเล่าไว้ในข้อเขียนของท่าน ซึ่งพิมพ์ในนิตยสารอะไรฉบับหนึ่ง ซึ่งนึกไม่ออกอาจจะเป็นพุทธจักรของมหาจุฬาหรือมหาลัยสงฆ์ไทยหรืออย่างไรนี่แหละข้อเขียนนั้นก็อาจจะรวมอยู่ในหนังสือเล่มนั้นเล่มใดเล่มหนึ่งที่ท่านก็ได้ท่านที่สนใจก็ลองไปสืบค้นดู อาจารย์เสฐียรพงษ์เขียนเล่าว่าการที่อาจารย์สุรักษ์สนับสนุนให้ท่านไปเรียนต่อที่อังกฤษนั้น ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์พูดไปเปยว่าสุรักษ์เขาจะไล่ควายเข้าไหตรงนี้ขออนุญาตแวะข้างทางนิดนึงสำนวนไล่ควายเข้าไหเท่าที่ผมได้ยินมาเกิดมาแต่เรื่องเล่าว่าครอบครัวเกษตรกร มีอันจะกินพอสมควรครอบครัวหนึ่งพอติดการพนันมีนามีสวนก็ขายไปเล่นการพนันเสียมาก ลูกชายคนหนึ่งไม่รู้จะเตือนพ่อตรงๆได้อย่างไรก็คิดอุบายเอาไหมาตั้งที่ลานหน้าบ้านเช้าวันหนึ่งพอพ่อตื่นนอนมานั่งที่นอกชานลูกชายก็จูงควายตัวหนึ่งมาไล่ให้เดินวนรอบไหพ่อเห็นดังนั้นก็ถามว่านั่นจะทำอะไรลูกตอบว่าจะไล่ควายเข้าไหพ่อพูดว่าปากไหเล็กนิดเดียวควายตัวเบ้อเร่อเทอมันจะเข้าไปได้อย่างไรลูกชายตอบว่ามันต้องเข้าได้สิพ่อ ก็ทีรูโปเล็กนิดเดียวไร่นาตั้งหลายขนาดยังเข้าไปได้ พ่อได้สติเลิกเล่นการพนันตั้งแต่วันนั้น ไล่ควายเข้าไหมีความหมายว่าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากอย่างยิ่งอาจจะเป็นเพราะยังไม่เคยมีพระไทยไปเรียนที่อังกฤษโดยเฉพาะที่ Cambridge University ด้วยแล้วมองไม่เห็นทางการที่อาจารย์สุลักษณ์ผลักดันให้อาจารย์เสฐียรพงษ์ไปเรียนที่อังกฤษพระธรรมเจดีย์ท่านจึงมองว่าเหมือนไล่ควายเข้าไห แต่อาจารย์สุลักษณ์ก็ไล่ควายเข้าไหจนสำเร็จอาจารย์เสฐียรพงษ์ไปเรียนที่อังกฤษและเรียนจบดูเหมือนจะได้เกียรตินิยมด้วย ตอนที่ไปเรียนที่เคมบริดจ์นั้นอาจารย์เสฐียรพงษ์ท่านยังเป็นพระอยู่ ท่านพำนักในหอพักของมหาวิทยาลัยหลายๆเรื่องท่านต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยและ ของหอพัก แต่มีอยู่สองเรื่องเท่าที่จำได้จากข้อเขียนของท่านที่ท่านคือยื่นเงื่อนไขเอากับทางมหาวิทยาลัยนั้นกันคือหนึ่งท่านเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาไม่สามารถฉันอาหารหลังเที่ยงวันไปแล้วมหาวิทยาลัยต้องอนุญาตให้ท่านฉันอาหารกลางวันในระหว่างเวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 2 อาหารที่ท่านฉันจะต้องมีผู้หยิบยก ส่งให้ถึงมือทุกครั้งปรากฏว่าทางมหาวิทยาลัยยอมตามเงื่อนไขที่ท่านร้องขอ ทั้งสองเรื่องนี้นั่นก็คือพระวินัยหรือระบบวิถีชีวิตสงฆ์นั่นเองอาจารย์เสฐียรพงษ์ท่านเป็นพระแม้ไปอยู่ต่างประเทศอยู่ในสังคมที่เขาไม่รู้จักพระ แต่ท่านก็ยังรักษาวิถีชีวิตสงฆ์ไว้ได้อย่างเคร่งครัดผมเชื่อว่านี่เป็นเรื่องที่น้อยคนที่จะรู้นอกจากคนที่ท่านเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหรือที่ได้อ่านที่ได้เขียนเล่า ไว้ในข้อเขียนของท่านใครก็ตามที่ยกย่องชื่นชมอาจารย์เสฐียรพงษ์สมควรรับรู้เรื่องนี้ไว้เป็นอลังการประดับวิถีชีวิตของท่านเป็นกำลังใจและเป็นเครื่องเตือนสติโดยเฉพาะเตือนสติพระภิกษุสามเณรให้มีฉันทะอุตสาหะในการรักษา วิถีชีวิตสงฆ์วิถีชีวิตสงฆ์เป็นที่ปรากฏตัวของพระศาสนารักษาวิถีชีวิตสงฆ์ไว้ได้ก็เท่ากับรักษาพระศาสนาไว้ได้เดี๋ยวนี้พระไทยบางรูปรับของจากมือสตรีตรงๆส่งของให้มือกับสตรีตรงๆเริ่มจะเห็นหนาตาขึ้นวิถีชีวิตสงฆ์ในเมืองไทยแท้ๆกำลังจะผันแปรคงจะมีคำอธิบายที่แข็งแรงทำได้ไม่ผิดตามหลักนั่นน่นนี่แล้วแต่จะยกมาอ้างแทนที่เราจะช่วยกันหาวิธีสนับสนุนให้พระเณรปฏิบัติตามพระธรรมวินัยได้อย่างครบถ้วนแม้ว่าสังคมจะเปลี่ยนไปโดยอาศัยกลไกไฮเทคในสังคมที่เปลี่ยนไปนั่นเอง นำมาให้การสนับสนุนเรา กลับใช้วิธีละเลยละเมิดแล้วพยายามหาเหตุผลมาอธิบายว่าทำได้ไม่ผิดไม่เสียหายไม่เป็นไรสังคมเปลี่ยนไป เราต้องปรับตัวเพราะมันเป็นยุค 5G 4G นะ พระต้องปรับตัวอะไรต่างๆ ถ้าการยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ วิถีชีวิตสงฆ์ก็จะวิปริตไปเรื่อยๆ นั่นหมายถึงพระศาสนาก็จะวิปลาสไปเรื่อยๆ แล้วในที่สุดก็จะไม่เหลืออะไรที่เป็นตัวแท้ของพระศาสนา จุดเล็กนิดเดียวในรอยทางที่อาจารย์เสฐียรพงษ์ดำเนินมา ผมมองว่าเป็นข้อเตือนใจที่มีค่ายิ่งใหญ่ ถ้ามองเห็นและรู้จักคิด ใครรักเคารพนับถืออาจารย์เสฐียรพงษ์ ลองเอาเรื่องเล็กๆ นี้ไปตรึกตรองดูเถิด เครดิตขอบพระคุณพลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยด้วยนะครับ